สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องเข้ามาในเมือง เข้ามาซื้อของมาแลกเงินเพชรต้นพี่น้องเอ้ย ฟ้าวแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่
สวัสดีเจ้าค่ะ เล่นตลาดตำลังว่าเม็ดปอบเจ้าค่ะ
วันนี้สิแห่ระ
ฟ้าว ฟ้าว
ไป
มา
สิไปซื้อหลอดไฟแล้วก็
ซื้อหลอดไฟโซลาร์เซลล์
กับข้าว
แม่น ชื่อกับข้าวบ่มี กับผักมาแต่ปาก มาฮอด 350 บาท โซลาร์เซลล์ 200 ได้ตัว 300 ได้สมุนมีบ่
มี มี หายามึงก็
เท่าไหร่ตัว 300 นะ
1,200 บ่ แล้วก็ 1,200 นี่ 400,000 400,000 ปลายเนาะ
กำลังมาซื้อไฟไปถวาย ของไอ้ไข่แก้ว
หัวใจถวายวัดเลย คิดถึงจังเลยที่รัก
อ้าว เมียเขาเจ้าอยากไปเมื่อกี้นี่
มาซื้อประจำเลยพี่น้อง มาซื้อส่วนมากก็จะมาซื้อร้านนี้ประจำ แม่น มาซื้อไฟโซลาร์เซลล์ไปส่อง
หอระฆัง อะไรวะ
เอาใหญ่ใช่ ที่รักเท่าไหร่มานี่
อ้าว เออ รับผู้บ่าว เออ ที่รัก
อ่ะ เบิ่งเสียบเบิ่งดู มันติดบ่
กำลังจะซื้อโซลาร์เซลล์อยู่ครับ เพราะว่าเออ เห็นแก้วอะไรซื้อโซลาร์เซลล์ไปใส่พร้อม
เอาอย่างหงๆ
ใส่อยู่ในหอระฆังนั่นเอง โอ้ย ใหญ่แฮง
ใหญ่ เท่าไหร่กัน
ตัวใหญ่สุดสองตัวนี้คือ 1,450 บาท
บ่แม่นน้องข่อยมาซื้อแต่ 1,200 เอง
1,200 เป็น 200 บาท
ลดได้เท่าไหร่ ลด ลด ต่อ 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 ต่อ
ไปถวายวัด ถวาย
เฮ็ดบุญ
วัดเลย อันนี้ก็เป็นอันของเอ้ยไข่แก้วนะ เพิ่นสิถวายอะ เป็นถวายวัดส่องหอระฆังหั้นนะ
โอ้ย ใหญ่
แต่ว่างบเพิ่นมาน่ะ 100 เหรียญ 100 เหรียญก็สิอยู่ในอัน 3,000 3,400 เนาะ เฮาแลกมา
3,400
อัตราเงินจากเมื่อก่อนเฮามาแลกนะ 3,200 กว่าบาท เดี๋ยวนี้เงินขึ้นอีหลี
เงินขึ้นอีหลี เงินดอลลาร์
สิได้เงินที่ฉันแลกเบิด บ่เหลือบ่รอแล้ว
นี่ก็สิอยู่ที่ราคาก็ 1,400
1,300 เนาะ โอ้ย 50 บาทยังสิเอาอยู่ ตีเป็นเงินกีบดู
เท่าไหร่เกย อันเดติดเด้
โอเค
โอเคค่ะซื้อไฟ
แล้วก็ อันนี้
ต้นก็ซื้อแล้วเงินก็แลกแล้ว
1,300นะ
1,300 1,450ลดเหลือ 1,300
ต่อเก่งค่ะ เจอลูกค้าแบบนี้ก็ต่อค่ะโอเคค่ะจาก1,400เหลือ1,300นะจ๊ะคะ
โอ้จะมีเธอต้องงานอยู่ดอก
1,300แล้วก็จะไปต้องไปสร้างเสาอีก
แม่น
เสานะ
เสาเหล็ก
เสาเหล็ก
ประมาณ500-600แหละ
เธอต้องไปเบิ่งก่อนค่ะช่วงนี้ก็มันโควิดแล้วก็ของขึ้นพร้อม
จ่ายตังค่า470,000ค่ะ
1,100พี่น้อง1,000 บาทเท่ากับเงินกีบนั่นอัน 440,000อันนี้เท่าไหร่ก็
440,000 440,000
พัน
440,000จ้าพี่น้องจ้า
อันนี้ 1,300เนาะ
เนี่ย
1,300เท่ากับ570,000
ป๋า
72,000
เบอร์แล้วพี่น้องเงิน
100,000 200,000
เป็นตาย่านซื้อไฟโซลาร์เซลล์โดยกระจาย500,000นะ
300,000 400,000 500,000 หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
500,000
570,000เนาะ
170,000
พ่อค้าคนหล่อ560,000ได้บ่ นี่เด้มันเบิดแล้วเนาะ
ได้เพิ่นว่าได้เพิ่นว่า
นี่เนาะ ได้จ้ะ
ไป
อ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ เอาเข้าได้รถ
บ่เป็นพริกแกงอันนี้เด้
ก็นั่นแหละพริกแกง
เอา สักครึ่งโลโลเท่าไหร่ เอาสัก20,000นะ หมูบ่มีสั่งอิหยังสั่งหมูหมูสับหมูบ่สับพริกแกงเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวไปใส่ฮู้บ่ ไปถวายคุณแม่อยู่วัดพุ่นเจ้าค่ะ
อ๋อ
เพิ่นคือสิบ่ได้นำเฮาดอกทางมื้อนี้คือสิได้ทางไปทางมันเจ้าค่ะ
แม่นคนละที่คนละทาง
เฮาก็สิได้เข้าวัดเพิ่นก็สิได้เข้าวัดหาแม่พุ่นล่ะค่ะ
ฟ้าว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 เมื่อ เก็ดบุญเก็ดฟ้าวฟ้าว
ใครมีหมูสับหมูสับใครมีหมูสับหมูบ่สับ เอาหมูให้แน่2 โล หมูสับถุงหนึ่ง
เออไปเอาหมูสับหมูสับ
บ่อยากกินกุ้งเธอ
เอาวะล่ะ
เธอกุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำตา
เนาะ เอื้อยเพิ่นก็ให้มันโอ้ยเติมน้ำมันน้ำใดอีนี่บ่แม่นเจ้าซื้อมากินเบิดได้
เอาบ่ เอาบ่
น้ำมันอู้ยพี่น้อง ไปหาเติมหมองใดก็บ่มี ปั๊มน่ะปิดเบิด
ต่อคิว
บ้านนี้เห็นปั๊มเดียวสิเว้าก็เว้า
ต่อคิวอีก
ต่อคิวยาวเหยียด เมื่อวานรถต่ำกันค่ะ โอ้ ญาติกันเข้า
สิแห่ระฆังตอน 10 โมงครึ่งอาจจะบ่ทัน
เอาหมูค่ะ
โลเท่าไหร่กุ้งนะ
กุ้งนะโล 95
อันนี้รายจ่ายเป็นงวด อันนี้
อันนี้
เงิน
40
เงินผู้นั้นเงินผู้นี้มันรายแยกส่วน
รายแยกกันเป็นไร
ฮะ
เป็น 120,000 2 โล
ทั้งหมด
40
รวมกันนี่ค่ะ รวมกันนี่ค่ะ
160,000 กุ้งมันก็มาใหม่ๆ
95,000 กีบ 200 กว่า เอากุ้งโลหนึ่งครับ
อันนี้เงินแบบนี้นี่ เนี่ยก้อนห้ามันก็สิลง อันนี้เงินเอื้อ
ปลานิลก็มี
เงินลายกระเป๋า
เงินลายกระเป๋า เงินบุญแน่ แล้วก็เงินบ่บุญแน่ค่ะ เงินกินแน่ เอาให้แน่ เอาเท่าไหร่
เอาโลหนึ่ง
เอาโลหนึ่ง เอายังอีก
ไม่ซื้องาม
เอายังอีก
นี่มาใส่ชุดนี่
เอาสิอีก แล้วแต่เธอจะกินอะไรก็กิน
มันใช้บิดบ่มีด้วยค่ะ กินแล้ว โอ้ย
ตาย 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 ตายแบบนี้
เอา 100,000 เลยนะเธอ
แตงจ้า
เห็นบักแตงมาได้
แตงค่ะ ถุงเท่าไหร่จ๊ะ 5,000 ถุงละ 5,000 สองถุงกลาง เฮ้ย เงินถุงไหนละเฮ้ย บาทนี้
จักแล้วจกลายถุงโพด จะจำเธอบ่ได้แล้ว เธอจกลายถุงโพด เฮ้ย มะเขือเทศเอาบ่
มันบ่สิ บ่งามบ่
หมากถั่วเอาแล้วบ่
เออ ถั่ว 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 ถั่วได้งาม
ถั่วได้งาม แล้วแต่เธอจะเลือก มีหลายล่า อ่ะ ฉลาดได้
เอาคนละถุงใส่จะบ่ได้ตีกันไหมคะ
พลบัตรสติซื้อซอย
ของเจ้านะ
พลบัตร
เป็นไง
หลายล้านโพด ทั้งนี้ก็อยากซื้อซอย ทั้งนั้นก็อยากซื้อซอย เอาแบ่งกันซื้อ
เจ้าเท่าไหร่
หานหมากไหม้
ใส่จนเมื่อยก็นั่นเบิดตายแทงเงินก็ได้
โอ้ย เจ๊
โอ้ย เงินกล่องใดแล้วเฮ้ยแบบนี้
นะ จกไปจกมาสิลกกระเป๋า ลกกระเป๋าเข้าเรือเจ้าของบัดนี้
ใครแน่แต่แยกเงินเอื้อยเพิ่นไว้เงินอุ่นต่างหากนะคะ
ปะ เมื่อบัดนี้แห่งฟ้าวอยู่สิบ่ทันแห่
เวลาร้านหน่อย
ไปบักนาวเฮ้ยบักนาวมีละ
มันน้ำมีถุงบักใหญ่หนึ่ง เอาไปปุ่นบ่ เพื่ออยากต่ำเพื่อหยัง
แล้วแต่
นี่ถ่ายเอาร้านหน่อย
เท่าที่รู้หิวดูแลเจ็บแขน
ตู้ เอาไป
เอาเงินนี่เอาข้าวปุ้นในโลนึง
โจ๊ก น้ำ
โลเท่าไหร่
7,000
เอา10,000
โดย ขอบใจเด้อ
พอยังวันนี้พอใจยัง
พอแล้วค่ะเมื่อค่ะเมื่อ
ปะ ซื้อเสร็จแล้วก็จะกลับนะครับพี่น้องครับฟ้าวไปแห่ค่ะ หิวทุงแป๊บเดียวปวดแขนเลย ซื้อหลายๆเนี่ยกระลำมา <laughs> ป้าเพิ่งซื้อไปหลายแท้ โลเท่าไหร่
อันนี้นะ10,000พี่น้อง10,000ก็จะอยู่30 กว่าบาท
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
บ่ บ่ได้เห็ดหน้ากับพากันขังน้ำไว้เนาะ โอ้ย กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า
แล้ว
อย่าง
เอาไว้
โมเมนเฮียบ่จัก
เนี่ยตัว
ลืมถอดออก
ข้างใน
เฮียเลยลง
พอซา
บ่มันอยู่ปลายคือกันมันหล่น ห้อยไม้ใส่เอา กระสั้นกับกระจายอันทองเอาไปใส่
ลงไปเบิ่งอยู่วัดลงไปเบิ่ง
เออไปคออยู่วัดไป ฟ้าวเฮ้ยเนาะ
นอนป่วยอยู่
หมอแตนเหรอ
นึกว่าไปเฮ็ดอาตาสองสั้นมาเป็นเดี๋ยวนี้
ฮอดพี่น้อง
ไอ้บนสนใจบ้าง
สอบข่าวสารข้าวเจ้า
ได้เด้อเพื่อไอ้นั่นน่ะคืออะไร เออเสีย
สบายดีพี่น้อง
เสียใจแบบนี้
บ่ลงบ่
ฮะ
แก๊สน้ำส้มนี่บ่ลงบ่
เฮ้ยลงไปด้วยไป
เอาผลแล้วไปเฮือแล้วผลแล้ว
เอาเงินเอาเงินนี่เอาแต่นี้มันเนี่ยเอาแต่นี้มันถอด
เอาสีเงินเอาสีเงิน
นี่ต้นใหญ่นะ
นับเปิงดูจักอัน
ที่เราจะต้องจ่ายไหม
อ้าว
ทีมน่ะก็ไปก่อนแล้วฟ้าว
เขาฟ้าวยังบ่ได้แห่กองยาว เขาพาไป
โอ้ เขาก็พุ้นแหละ เขาแห่พอลงพอดีเพลพอดี ไปแห่กองยาว แห่อันนี้
อาหารการกินกาโมฆะไปสองเมนูเนาะ เป็นปลาแกงแม่งกับ
มันบ่ทัน มันแวะซื้อนั่นซื้อนี่ มันซับนี่มันขนาดไปแต่เช้าอะเนาะ หลายอย่าง เพื่อแวะตลาด เพื่อแวะแลกเงินนะ มันหาแลกเงินน่ะยากกว่า ยากบ่อนหาแลกเงินนั่นแหละ
ยาวอยู่ว่า นางกำลัง
เอาเลย เอาใหม่ดู เอาใหม่
มันบ่แข็งกะกุบยัดเข้า สิเป็นไปได้
ของแข็งน่ะ
นี่เอานี่ เสียบจึกเสียบ
<laughs>
เพราะว่ามันบ่เข้า
เฮ้ย
บ่ได้ได้
คลินิกหมอต่อหรือคลินิกหมอแตนสรุปแล้ว
ต่อดำๆ เลยเฮ้ย
เออ ต่อกระดิ่งต่อดิ
ต่อดำค่ะ คือมีลายแม่
เออ ต่อเดี๋ยวมันก็สามสี่แม่ ที่ต่อคือฮังแตนน่ะแม่
สามต่อ
เออ
เป็นไข่สามมือ
เออ พวกต่อไปบ่าย พวกต่อเลยนะ
มันเป็นอันบ่กิน
สาขาย่อยเพิ่น
แม่น ฮังมันก็คือฮังแตนนี่
แม่ประมาณ
แม่น
เจ้าบ่ได้โตโคกมะม่วงบ่เจ๊
โอ้ย ใครแต่ฉันยังมีสติ ท่านน่ะทั้งอันกระทุงเหลืองสีส้ม
แต่นางไปเผาคลินิกถิ่มแล้วเรียบร้อย คลินิกนี่มันบ่ดี
แล้วก็ปิดมะม่วงใส่ได้ ขอบยางมะม่วงซ้ำค่ะ
นึกว่าไปทำคลินิกใส่มาคือบ่เท่ากัน
คลินิกหมอแตน
ได้คลินิก
เธอ เธอไปถอนฟ้องเดี๋ยวนี้ เธอไปฟ้องหมอแตน ที่จริงแต่หมอต่อ เธอต้องไปถอนฟ้องเดี๋ยวนี้
กูลงไปนะคะ อันวีรกรรมให้กูเรียบร้อย
<laughs>
กูก็เลยได้ไปอันเผาสาขาย่อยเพิ่นอีกค่ะ หลายนะคะ
เอาบ่
นี่สาขาย่อยๆ นะคะ
เธอเว้าผิด เธอว่าหมอแตน เธอโดนฟ้องเลยแท้บัดนี้ ตายแล้ว
เป็นหมอต่อ
ที่ได้หมอต่อ จะพ่อจะปวดหัวว่าซั่น
จักแม่เจ๊
มือที่สองนั่น
จักแม่
สาม
เข่าหัว
เข่าหัวสองเขานี่ แล้วกัน
ตอนแรกน่ะเพิ่นจิ้มถุงใต้ตาให้ก่อนไง หมอใหญ่น่ะจิ้มถุงใต้ตา บัดหมอน้อยบัดแลดหยุมใส่หัวโลด ผู้ซอยน่ะนะ ผู้ซอย
คอยเจ็บ โอ้ย บ่เห็นแล้ว บ่เห็นแล้ว ตะกี้นี้เพิ่นว่านางสองนางน่ะถือเข็มแล่นไล่ เพิ่นมาจึกใส่หัวไป นางผู้ซอย นางยันบ่ทัน
มึงมาฮอดที่แล้วมึงสิหนีไปไสวะ
ออกบ่ได้
ยังบ่แล้วเลยดิ คันว่าเขาไปอ่านคอมเมนต์ FC ก็บ่ได้เห็นหยังหัวแต่คอมเมนต์เลย
แล้วเอื้อย แล้วเอื้อยอีหยังก็
ฟ้องผิด ที่ใดได้หมอต่อบ่เป็นหมอแตน
ได้เข็มเท่าใดล่ะเจ๊
เรางงอยู่ในดงแตนนี่เนาะ
FC บางคนก็บ่เข้าใจ ว่าไปฉีดมาอีหลี
นี่เด้วางมา นี่จังว่าหัวควันกัดแตกแต่สะอยู่แล้วว่ากูไปฉีดอีหลี
เข็มเท่าใดเนี่ย
เข็มเท่าใดล่ะเจ๊แล้ววะ
เจ้าคือว่า เจ้าก็อยากใช้บริการคือข่อยอยู่บ่
ข้อยน่ะมื้อที่สองน่ะข้อยไปใช้บ่ได้ นอนบ่ได้
ข้อยน่ะข้อยไปหาหน่อไม้ปีนั้นแต่เขาจูงมา
โหดอีหลี
มันใส่สองข้าง บ่เห็นทางเลย มันปิด
เลือด เฉพาะมึงจังหวะเลือดออก คันต่อตอดเลือดออกอีหลี
มาแต่ห้วยน้อย
ออก คันต่อตอดนะ
มันใหญ่เนาะ
เออ มันบ่คือแตนได้ เลือดออก ตอดพักก็ตอด แต่ละตอดก็
เฮ้ย แตนตอดจะฮะ อันนี้พัดว่า ลงมาแต่กงม่วงนะ กูหัวแล้วนี่นะ
เธอต้องไปถอนฟ้องได้แล้ว เธอแจ้งความผิด เธอแจ้งหมอแตน แค่ได้เป็นหมอต่อ เธอโดนฟ้องนะคะ เออ
มาถอนแจ้งความ
เออ ไปถอนแจ้งความแต่นี่เธอโดนฟ้องแน่นอน เธอแจ้งผิดคลินิก
ย่าล่ะค่ะ ถือว่าอย่างน้อยเขาก็อันนั้นอยู่ได้เฮ้ย ชดใช้ค่าเสียหายอยู่ได้
บ่
ถูกหวยบ่ ลงไปเขาเพิ่นแล้วมาแล้วก็เบิ่งเลข
โอเคค่ะ
ค่ะ ก็ถือจะมา
โอเค
สั่นอีห่ามึงถือฮอดเลขหมา
เอาบ่
เลขหมาน่ะซื้อ 5 โมง ข่อยว่าไปแล่นขลาดไปออก 7 โมง ทั้งเลขเผิ้งอีก กูไปเผาอันแตนแล้วแหละ มาออกเลขเผิ้งน่ะสองซ้อน
บ่ โอเคจ้ะพี่น้อง กระซับกระซับนี่แหละพี่น้องค่ะ สิไปห้อยต้นน้ำหมูก็ได้ให้มันแล้วจ้ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ หน้ากระยุบไว้โพดหมอ ปกติแล้วนะทางนั้นหมอ หมอบ่ดี ต้องไปฟ้องหมอ
ต้น